สวัสดีครับมาพบกับ NISSAN ALMERA นะครับ 1.2 VL ครับรุ่นท็อปสุดปี 2013 ครับคันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับผ่อนรวมเบ็ดเสร็จรวมประกันรวมแวตแล้วอยู่ประมาณ 4,100 ครับ 72 งวดแล้ว 6 ปี รถสวยบางเดิมนะครับไม่มีชนหนักครับสีขาวสวยเงางามรอบคันเลยครับ รุ่นท็อปสุดครับผม ล้อแม็กก็สวยๆนะครับไฟหน้าใสๆ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบน็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ ยางดอกหนึ่งหนาๆฮะใช้งานได้อีกยาวๆ ฝาท้ายกว้างขวางครับ ท้ายก็เดิมๆนะฮะ ฝั่งประตูสวยๆนะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลตินะฮะแอร์แบ็ก ABS วิทยุเครื่องเล่นเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะฮะ แอร์แบ็กคู่นะฮะ เป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับคันนี้ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเบาะก็สวยสะอาดเรียบร้อยเลยครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตก แอร์ตัวแอร์เป็นตัวแอร์ดิจิตอลด้วยนะฮะ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับซอยโกสุมรวมใจครับกรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829 ครับเคสติดแบ็คลิสต์ติดล่าช้าไม่ได้รับนะครับ รับแต่ลูกค้าประวัติดีครับผมฝากติดตามช่องใหม่ไปด้วยฮะช่องเก่า ผมบินไปแล้วนะครับ